ตอนที่254ประมุขตระกูลหมิง ราษฎรทั้งแผ่นดินไม่มีคุณสมบัติเข้าชมอุทยานเฉิน ซึ่งเป็นที่อยู่ของหัวหน้าสำนักตรวจสอบเฉินผิงผิง ดังนั้นในสายตาพวกมันเห็นว่า วังนอกมหานครแดนสิวหยาง กระท่อมกระบี่นครตงอี๋ สวนอุทยานหมิงของตระกูลหมิงแดนเจียงหนัน เป็นสิ่งปลูกสร้างที่งดงามที่สุด ภูมิฐานที่สุด แน่นอนการจัดอันดับนี้ไม่ได้นับวังเปยฉีที่ปลูกอิงภูเขาเข้าไป วังนอกมหานครพำนักด้วยกงจู่สูงศักดิ์ กระท่อมกระบี่อาศัยด้วยปรมาจารย์ท่านหนึ่ง ล้วนอยู่ห่างไกลจากราษฎรธรรมดา มีแต่สวนอุทยานหมิงซึ่งอยู่นอกเมืองซูโจวแดนเจียงหนันห่างไปไม่ไกล จึงเปิดโอกาสให้ผู้คนทั้งแผ่นดินชมดูแต่ไกล ที่ผ่านมาตระกูลหมิงไม่ถืออำนาจบาตรใหญ่ และไม่แสร้งเป็นลึกลับเช่นตระกูลใหญ่ทั่วไป ดังนั้นนักศึกษาแดนเจียงหนันตลอดจนนักท่องเที่ยวที่มาจากแดนไกล หลังจากท่องชมเมืองซูโจวสามารถเดินตามเส้นทางที่ตัดผ่านดงไม้ ออกมานอกเมือง ชมดูสวนอุทยานอันงดงามแต่ไกล <coughs> ถึงแม้ไม่อาจชมดูระยะใกล้ เพียงทอดตามองแต่ไกลก็ให้ความบันเทิงแก่สายตา ตระกูลหมิงเก็บเนื้อเก็บตัวแต่ไม่ลึกลับ ดังนั้นสวนอุทยานหมิงที่ปลูกสร้างมาเกือบ20 ปียังรักษารอยประทับของตระกูลไว้ ไม่ว่าอิฐกระเบื้องต้นไม้ใบหญ้า บันไดหอเก๋งไม่เลิศหรูสะดุดตา หากให้ความใกล้ชิดสนิทสนมชนิดหนึ่ง มิหนำซ้ำเมื่อนักท่องเที่ยวยืนบนทางหลวง สามารถมองข้ามกำแพงตึกที่ไม่สูงนัก เห็นชายคาบ้านข้างใน หากว่ายืนใกล้กว่าเดิมจะได้ยินเสียงน้ำไหลริน ความใกล้ชิดไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่ธรรมดา และไม่ได้เป็นความรวบรัด ในสายตาของนักออกแบบก่อสร้างดูออกว่าสวนอุทยานหลังนี้ประกอบด้วยข้อปลีกย่อยที่ลงตัว ใช้วัสดุที่ประณีต หากอยู่ในสายตานักการทหาร จะดูออกว่าสวนอุทยานหลังนี้ดูเหมือนไม่ได้ระวังป้องกัน แต่ขอเพียงดัดแปลงสักเล็กน้อยจะกลายเป็นป้อมค่ายที่ตั้งรับได้ครึ่งปี วันนี้อากาศไม่แจ่มใสเท่าใด ปรากฏละอองฝนโปรยลงมา หมิงหลันสือโดยสารรถม้าอยู่บนเส้นทางกลับบ้าน กลับไม่พบเห็นนักท่องเที่ยวหรือหญิงสาวที่ออกมาเดินเล่นเช่นที่ผ่านมา รถม้าพอแล่นถึงประตูข้างก็หยุดยั้งลง หมิงหลันสือเลิกม่านหน้าต่างรถ มองดูประตูหลักของบ้านตนเอง ที่นั่นคล้ายกำลังส่งแขก ปรากฏชายกลางคนแต่งเครื่องแบบขุนนางผู้หนึ่งกำลังเดินไปรถม้าของตนเองด้วยความขุ่นเคือง หมิงหลันสือ ลดม่านหน้าต่างรถลงเหลียวมองดูโจลุ่ยกล่าวอย่างไม่พอใจว่า เอ่ยถึงกอจิ้งกอจิ้งก็มาถึงพอดี ผู้บังคับบัญชาของท่านผู้นี้ไฉนไม่รู้สถานการณ์ถึงเพียงนี้ โจวหลุยนิ่งเงียบงัน โกจิ้งเป็นผู้บังคับบัญชาของมัน เมื่อปีก่อนยังรับตำแหน่งขุนนาง จัวตู้อี้ซื่อตึกตูฉาเอี้ยนในมหานคร หลังจากเกิดคดีทุจริตการสอบแข่งขันฤดูชุนเทียน โกจิ้งนำเหล่าตุลาการไปไต่สวนฟ่านเสียนที่กรมราชทัณฑ์ ตอนนั้นมันถือดีว่าจางกงจูหนุนหลัง สั่งให้ฟาดหวดฟ่านเสียนคิดบังคับให้รับสารภาพ ไหนเลยจะคาดฟ่านเสียนมีที่พึ่งพิงอันแข็งแกร่ง ไม่เพียงโค่นตระกูลฟ่านไม่สำเร็จภายหลังเหตุการณ์ ยังล่วงเกินหลินย่อฟู่กับตระกูลฟ่านและสำนักตรวจสอบ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามจับมือกันก็ปลดขุนนางซังสู่กรมราชทัณฑ์หานจื้อสงลงจากตำแหน่ง ทั้งเนรเทศโกจิ้งมายังแดนเจียงหนัน ในชีวิตกัวจิ้งพบกับความเพลี่ยงพล้ำเพราะฟ่านเสียนจึงผูกใจอาฆาตตลอดเวลา ตอนนี้ฟ่านเสียนลงมายังแดนเจียงหนัน ดูท่าทีกัวจิ้งคิดยุแหย่ให้ตระกูลหมิงเป็นศัตรูกับใต้เท้าผู้แทนพระองค์ ดังนั้นหมิงหลันสือมีสีหน้าปั้นยากครุ่นคิดว่าเฒ่าบัดซบแซ่โกคิดแก้แค้นส่วนตัว วันนี้มาที่บ้านตนเองคงคิดทำการกดดันแล้ว ท่านพ่อผู้บุตรสั่งการไปแล้ว หมิงหลันสือมาถึงเชิงบันไดของตึกน้อยซึ่งอยู่ทางมุมหนึ่งของสวนอุทยาน รายงานอย่างนอบน้อม ภายในห้องบังเกิดเสียงของประมุขตระกูลหมิงรุ่นปัจจุบัน หมิงชิงตา ดังว่า ประเสริฐ ไม่ว่าอย่างไรต้องอดทนผ่านปีนี้ไปก่อน ไม่เพียงต้องกำชับคนในตระกูล อย่าให้ทางการจับผิดได้ หลันสือ เจ้าที่มาแล้ว เจ้าที่แล้วมาสุขุมหนักแน่นตอนนี้ยิ่งต้องระวัง หมิงหลันสือผงกศีรษะรับคำ หมาชิงตาเดินช้าๆออกจากห้อง สีหน้าแฝงแววอิดโรยอยู่บ้างถามว่า พบเห็นโกจิ้งแล้วกระมัง หมิงหลันสือขมวดคิ้วขานรับว่า ถูกแล้วท่านพ่อ มันเดินทางมาอย่างเปิดเผยเช่นนี้ เกรงว่าปรากฏแก่สายตาของใต้เท้าผู้แทนพระองค์ หมิงชิงตาฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า แล้วกันไปเถอะ พวกเรามีตราประทับอย่างลึกล้ำ ตอนนี้คิดสลัดหลุดจากความสัมพันธ์กับเหล่าขุนนาง หนึ่งนั้นเป็นไปไม่ได้ สองไม่มีผู้ใดยอมเชื่อ ดังนั้นไม่ต้องนึกถึงปัญหาเหล่านี้แล้ว หมิงหลันเสือยังถามว่ามันมาด้วยตัวเองหรือเป็นตัวแทนของคนในมหานครล่ะ หมิงชิงตาพอฟังรอยย่นที่หางตายิ่งลึกกว่าเดิม ชั่วครู่ค่อยทอดถอนใจกล่าวว่า ขุนนางเหล่านี้ไหนเลยเคยมีศักดิ์ฐานะของตัวเอง หมิงหลันสือใจเขม็งตึงเครียดเข้าใจความหมายในวาจาของบิดา หมายความว่ากัวจิ้งมาถ่ายทอดความต้องการของจางกงจู หรือว่าองค์ชายจึงมองดูบิดาด้วยความตึงเครียดอยู่บ้าง หมิงชิงตากล่าวว่า เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงและไม่ต้องสนใจความต้องการของในวัง เตี้ยนเซี่ย องค์ชายเป็นหมายถึงคำเป็นคำเรียกขององค์ชายนะ องค์ชายให้พวกเราผูกพันใต้เท้าผู้แทนพระองค์ไว้คิดใช้สอยพวกเราต่างดาบเราไหนเลยโง่เขลาปานนั้นแน่นอนเปลือกนอกพวกเรายังต้องทำตามพวกมันเพราะไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ทราบว่าภายหน้าจะเป็นอย่างไรผู้ที่นั่งบัลลังก์มังกรนั้นเป็นใครหมิงหลันสือขมวดคิ้วกล่าวว่าคำสั่งถ่ายทอดไปแล้วตราบใดที่ใต้เท้าผู้แทนพระองค์อยู่ในแดนเจียงนั้นตราบนั้นพวกเราจะสงบนิ่งแต่ว่าเอาแต่แสดงความอ่อนแอเช่นนี้ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง ใบหน้าหมิงชิงตาปรากฏรอยยิ้มน้อยๆขึ้นกล่าวว่าเป็นวิธีที่ดีฟ่านถีสือไม่ใช่ปีศาจกินคนที่ไม่คายกระดูกออกมาเปลือกนอกจะผิดพวกเราไม่ได้ทั้งต้องคำนึงถึงการตอบโต้ของขุนนางคหบดีท้องถิ่นมันไม่อาจดื่มกินพวกเราลงไปต่างน้ำชาน้ำชามหนึ่งพวกเราสงบเรียบร้อยให้เกียรติแก่มันอย่างเต็มที่คาดว่ามันก็ต้องไว้หน้าพวกเราสักหลายส่วนหมิงหลันสือฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าแต่ว่าแต่เท้าเสือฟ่านผู้นี้กระทั่งองค์ชายรองยังไม่ไว้หน้าหมิงชิงตายิ้มเยาะตัวเองกล่าวว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาพ่อค้าไม่เคยถูกยกขึ้นบนโต๊ะแต่ตอนนี้ผิดแผกแตกต่างแต่ท้าวฟ่านเป็นบุตรของคุณหนูเยี่ยไม่การก่อนรู้จักพฤติการของมันเพียงทำร้ายคุณนางไม่ทำร้ายราษฎรทั้งไม่มีอคติต่อพ่อค้ามันไม่ไว้หน้าองค์ชายรองแต่ไม่แน่ว่าไม่ไว้หน้าพวกเรากล่าวถึงที่สุดไม่ว่าองค์ชายรองตอบโต้อย่างไรเพียงพึ่งพาขุนนางในสังกัดพวกเรามีขีดความสามารถในการงัดกำลังของฝูงชนขึ้นมา มันกล่าวเสริมว่าแน่นอนขอเพียงเหตุการณ์ไม่ดำเนินถึงขั้นต้องใช้อาวุธจะไม่แตะต้องตอแยมันหมิงหลันสือบังเกิดความขุ่นข้องรำคาญขึ้นมาหลายวันนี้ไม่ทราบบิดาบอกกล่าวกี่เที่ยวเรื่องนี้บิดาออกจะระมัดระวังเกินเหตุสร้างความคับข้องใจแก่ผู้คนถึงแม้มันล่วงรู้สาเหตุแต่ยังยากจะรับได้ยามนี้มันมองดูสีหน้าที่วิตกกังวลของบิดาอดกล่าวไม่ได้ว่าท่านพ่อหากว่าทำไม่ได้พวกเราก็วางมือเถอะบนบันไดเงียบงันไปครู่หนึ่งหมิงชิงตาซึ่งเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของแดนเจียงหนันค่อยสั่นศีรษะช้าๆชั่วครู่ให้หลังชายชราอายุ50เศษผู้นี้ค่อยกล่าวว่าเรื่องบางประการไม่ใช่บิดาคิดวางมือก็วางมือได้มันคิดรอบกล่าวว่าหากว่าวางมือผู้คนหลายหมื่นคนของตระกูลจะรับประทานอะไรอย่าลืมว่าคนบุญหนักศักย์ใหญ่ในมหานครถือหุ้นลมอยู่เท่าใดต่อให้พวกเราเลิกกิจการพวกมันจะไม่แบมือขอเงินจากพวกเราหรือจางกงจูไทจือองค์ชายรองและตระกูลในมหานครรับประทานพวกเราจนชาชิน หากพวกเราวางมือจริงๆผู้ใดทราบว่าพวกมันจะทำอย่างไรเจ้าอย่าได้ประเมินความละโมบของเชื้อพระวงศ์กับขุนนางต่ำเกินไป หมิงหลันสือมองดูบิดาในใจบังเกิดความเห็นอกเห็นใจ ผู้ใดทราบว่าเศรษฐีอันดับหนึ่งของแดนเจียงหนันจะไม่เป็นตัวของตัวเองถึงเพียงนี้ หมิงชิงตากล่าวด้วยสีหน้าอันเจ็บช้ำรำทดว่าตระกูลหมิงดูเหมือนมีหน้ามีตาแท้จริงแล้วในสายตาพวกมันยึดถือเป็นแม่ไก่ที่ออกไข่ได้ตัวหนึ่ง หากว่าแม่ไก่ไม่ออกไข่ผู้ที่ให้การสนับสนุนพวกเราคิดเชือดพวกเรามากกว่าใต้เท้าผู้แทนพระองค์เพื่อรับประทานเนื้อไก่เป็นมื้อสุดท้าย สีหน้าหมิงหลันสือทอแววเคียดแค้นปรากฏวูบแล้วหายวับด่าทอเบาๆว่าหากไม่ใช่คนในมหานครต้องการมากมายพวกเราจัดจำหน่ายสินค้าของท้องพระคลังโดยซื่อสัตย์ตอนนี้คงไม่ย่ำแย่สักเท่าใดต่อให้ถูกใต้เท้าผู้แทนพระองค์ตัดสิทธิ์ไปแต่พวกเรามีทรัพย์สินกระจายอยู่ทั่วแดนเจียงหนันสมควรรักษาตระกูลสืบไปได้หมิงชิงตาโบกมือเป็นความหมายว่าอย่าได้เอ่ยถึงหัวข้อนี้อีกพลางแค่นหัวเราะกล่าวว่าหลายปีมานี้ตระกูลหมิงเราประกอบการค้าที่ไม่อาจพบผ่านคนเพราะเพื่อถมกระเพาะของคนในมหานครครั้งนี้ใต้เท้าเสี่ยวฟ่านมายังแดนเจียงหนันไม่แน่ว่าเป็นโอกาสที่ฟ้าประทานแก่เราให้เราหลุดพ้นจากเรื่องเหล่านี้นับแต่ปีนี้เป็นต้นไปค่อยๆตัดลดจำนวนที่นำส่งต่อมหานครจางกงจูกับพวกก็ไม่สะดวกกับการกล่าวอันใดขอเพียงการเปิดประมูลครั้งนี้ได้ไม่ต่ำกว่าปีที่ผ่านมา6ส่วนก็พอจะได้เป็นเช่นเดียวกับตระกูลชุยซึ่งอาคารพังครืนลงมาทั้งหลังหมิงหลันสือน้อมกายกล่าวว่าท่านพ่อกล่าวมีเหตุผลในใจกลับบังเกิดเป็นรสชาติสุดบรรยายหากสละเส้นทางค้าของเถื่อนไปยังนครตงอี ตัดโจรสลัดที่ปล้นชิงสินค้าทางทะเลรายได้ของปีนี้คงต้องลดฮวบลงบรรดาหุ้นลมในมหานครยังเรียกร้องส่วนแบ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ปีนี้ทางตระกูลคงประสบการขาดทุนทั้งยังต้องใส่เงินทุนลงไปหากว่าผู้แทนพระองค์จับเจ้าในแดนเจียงหนันหรือจะให้ทางตระกูลถมเงินลงไปต่อให้ทางตระกูลมีทุนทรัพย์แน่นหนาก็ไม่อาจรองรับสภาพฝูงมดย้ายภูเขาได้หมิงชิงตาทราบว่าบุตรชายหวั่นวิตกอันใดแต่ก็ไม่ปลอบโยนมากความเนื่องเพราะความจริงเป็นเช่นนี้หากตระกูลหมิงคิดตัดธุรกิจผิดกฎหมายเพื่อความอยู่รอดอย่างนั้น2 ปีนี้ต้องจ่ายค่าตอบแทนออกไป เมื่อเอ่ยถึงการประมูลหมิงหลันสือจึงกล่าวเบาๆว่า2 วันนี้ผู้บุตรพบปะทั้งหมดแล้วทั้งหมดที่เอ่ยถึงหมายถึงเหล่าพ่อค้าใหญ่ในแดนเจียงหนันที่มีชื่อเสียงและมีกำลังเข้าร่วมประมูลสินค้าของท้องพระคลังหมิงหลันสือรายงานว่าผู้บุตรสอบถามตระกูลที่คุ้นเคยแล้วตระกูลสงแห่งหลิงหนิงหนันกับตระกูลซุนแห่งเสวียนโจวล้วนรู้สภาพปัจจุบันถึงแม้ว่าพวกมันต้องการสิทธิ์ในการจำหน่ายสินค้าของท้องพระคลังแต่เป้าหมายอยู่ที่รายการสินค้าที่เป็นของตระกูลชุยทั้งรับปากผู้บุตรว่าจะไม่แข่งราคากับพวกเรา หมิงชิงตาผงกศีรษะกล่าวว่าไม่ว่าตระกูลใดล้วนต้องการชามข้าวทองคำใบนี้แต่พวกเราเมื่อบอกกล่าวก่อนพวกมันก็ไม่สะดวกกับการเป็นศัตรูกับพวกเราอย่างเปิดเผยนอกจากพวกมันไม่คิดค้าขายในแดนเจียงหนานอีก จนบัดนี้ประมุขตระกูลหมิงค่อยแสดงออกถึงความเชื่อมั่นและความถือดีของเศรษฐีอันดับหนึ่งแดนเจียงหนานออกมาหมิงชิงตาขมวดคิ้วกล่าวสืบต่อประเด็นอยู่ที่พ่อค้าเกลือเหล่านั้นพวกมันเป็นคนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแย่งชิงเงินมาทั้งมีเงินอยู่ในมือมากพอหากพวกมันเข้าร่วมการประมูลจะมีปัญหาอยู่บ้างถึงแม้ไม่น่ากลัวแต่คงต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นราชสำนักยังตรากฎไว้ต้องวางเงินมัดจำ4ส่วนมันสั่นศีรษะและกล่าวว่านี่เป็นจำนวนมากเกินไปเกรงว่าครึ่งปีแรกการเงินตึงตัวแล้ว คหบดีที่มั่งคั่งที่สุดของแดนเจียงหนันเป็นพ่อค้าที่ติดต่อค้าขายกับท้องพระคลังและพ่อค้าเกลือทั้งสองกลุ่มนี้ความจริงเฉกเช่นน้ำบ่อน้ำคลองไม่ก้าวก่ายกันแต่ตระกูลชุยถูกโค่นล้มลงผู้ใดทราบว่าเหล่าพ่อค้าเกลือจะไม่หมายตาสินค้าของท้องพระคลังพ่อค้าเกลือเหล่านี้มีทุนทรัพย์แน่นหนา ทั้งมีที่พึ่งพิงในราชสำนักตระกูลหมิงจึงหวั่นวิตกอยู่บ้างหมิงหลันซือรายงานว่าข้าพเจ้าไปเยือนพ่อค้าเกลือในเมืองซูโจวหลายรายพวกมันบอกกล่าวอย่างรวบรัดชัดเจนว่าปีนี้จะไม่เข้าสู่ท้องพระคลังไม่ทราบเป็นเรื่องราวใดหมิงชิงตางงงันวูบขบคิดแล้วเข้าใจว่าเป็นเรื่องราวใดจึงยิ้มเยาะตัวเองกล่าวว่าดูท่าทุกคนทราบว่าปีนี้ใต้เท้าเสี่ยวฟ่าน เตรียมชำระสะสางเส้นทางขนสินค้าของท้องพระคลังจึงไม่กล้าแย่งชิงชามข้าวใบนี้นี่แสดงว่าตระเตรียมดูว่าพวกเรากับใต้เท้าผู้แทนพระองค์จะลงเอยอย่างไร รอไว้ปีหน้าค่อยเข้าสนามหมิงหลันสือเงยหน้าขึ้นขมวดคิ้วกล่าวว่าพ่อค้าเกลือเหล่านั้นไม่คล้ายเป็นคนห่วงหน้าพะวงหลังถึงเพียงนี้หมิงจิงตาแค่นหัวเราะกล่าวว่าผู้ปกครองเส้นทางเจียงหนานคือเสวียนชิงใต้เท้าเสวียนเสวียนชิงล่วงรู้ความคิดของใต้เท้าฟ่านอย่างนั้นปีนี้ต้องสะกดพ่อค้าเกลือเอาไว้ไม่ให้พวกมันเข้าท้องพระคลังมาก่อความวุ่นวายนี่เป็นใต้เท้าเสวียไว้หน้าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านกับฟานซังซูในมหานครรวมทั้งใต้เท้าเอี้ยนจางหัวหน้าสำนักท่านนั้นหมิงหลันสือนิ่งเงียบนั้นไม่กล่าวกะอะไรหมิงชิงตาขบคิดแล้วกล่าวเช่นนี้ก็ดีเมื่อไม่มีผู้ใดเข้ามาก่อกวนพวกเราจะได้คิดอ่านวางแผนขอเพียงประมูลสำเร็จก็จะผ่านปีนี้ไปก่อนหมิงหลันสือกล่าวเป็นการหยั่งเชิงว่าใต้เท้าผู้แทนพระองค์จะอ่อนข้อให้กับพวกเราหรือหมิงชิงตากล่าวว่าขอเพียงทุกประการกระทำอย่างเปิดเผยพวกเราอย่าต้องเกรงกลัวใต้เท้าผู้แทนพระองค์เอ่ยถึงการค้าขายมันยังสู้พวกเราไม่ได้เมื่อเปิดประมูลสินค้า ผู้ที่เสนอราคาสูงจะได้ไปคราครั้งนี้ในวังต้องส่งคนมาขุนนางเส้นทาง เส้นทางเจียงหนันก็จะตาดูอยู่ด้านข้าง ไม่ใช่กิจการขุนถ่ายของท้องพระคลังดำเนินการแต่ผู้เดียว ขอเพียงตระกูลหมิงเรายอมจ่ายเงิน ใต้เท้าเสี่ยวฟ่านก็ไม่อาจระงับไว้ไม่ให้กับเรา หมิงลันสือกล่าวว่าความหมายของผู้บุตรคือใต้เท้าผู้แทนพระองค์จะยุยงให้ตระกูลอื่นมาปั่นราคาประมูลหรือไม่ นี่เป็นกระบวนท่าที่รวบรัด พวกมันไม่เสียหายอันใด แต่จะเป็นเหตุให้พวกเราขาดทุนกำไร หมิงชิงตากล่าวด้วยความเชื่อมั่นว่าบนเส้นทางเจียงหนัน ผู้ที่กล้าล่วงเกินใต้เท้าเสี่ยวฟ่านอาจยังไม่มี นอกจากมันแล้วผู้ที่กล้าล่วงเกินตระกูลหมิงเราอาจยังไม่มี ก่อนหน้านี้เจ้าไปหยั่งเชิงดูแล้ว ปีนี้ตระกูลที่มีขุมกำลัง สมควรนั่งดูเหตุการณ์ไปก่อน มันขมวดคิ้วกล่าวว่าหากคิดใช้หุ่นเชิดมาปั่นราคา การประมูลต้องใช้เงิน ใต้เท้าผู้แทนพระองค์ไม่มีเงินมากมายปานนั้น สมควรปั่นราคาได้ไม่มากนัก สีหน้ามันปรากฏรอยยิ้มเย้ยหยันขึ้นกล่าวว่าอย่าได้ถูกหีบเงิน 13,000 ตำลึงนั้นสะกดจนตาลาย เหล่าขุนนางยังไม่สามารถทุ่มเงินใส่ผู้คน เอ่ยถึงการทุ่มเงินใส่ผู้คนในโลกนี้นับตระกูลหมิงทุ่มหนักที่สุด ทุ่มครั้งเดียวเป็นเงิน40,000 ตำลึง คิดทุ่มจนฟ่านเสียนสลบเหมือดไป ถึงแม้ไม่ประสบความสำเร็จแต่ไหนเลย เคยเป็นเรื่องที่ผู้รับสินบนในมหานครเคยได้รับมาก่อน หมิงหลันสือฝืนยิ้มพลางกระตุ้นเตือนว่า บิดาของใต้เท้าเสี่ยวฟ่านเป็นขุนนางกรมทะเบียนราษฎร์รัฐชิ่งเรา ควบคุมการเงินการคลังของประเทศ เอ่ยถึงเรื่องการเงิน มันยังมีเงินมากกว่าตระกูลหมิงเราอีก หมิงชิงตาทวนคำว่าฟานสังสูหรือกรมทะเบียนราษฎร์ไม่เคลื่อนไหวก็แล้วไป หากว่าใต้เท้าตู้แทนพระองค์ใช้กำลังของบิดามันคิดสะกดตระกูลหมิงเรา อย่างนั้นเรื่องราวก็สนุกสนานมากแล้ว ขอให้เชื่อเรา จางกงจูที่สงบนิ่ง เพราะเพื่อรอเวลานี้เอง ภายในสวนอุทยานตระกูลหมิงเงียบสงบลง หมิงหลันสือใจสั่นสะท้าน ทราบว่าบิดาแม้นดูเหมือนถอยร่นทุกฝีก้าว แต่ก็หารือกับคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ในมหานคร กำหนดวิธีรับมือใต้เท้าแทนพระองค์ไว้แล้ว หลังฉากของการประมูลของท้องพระคลังครั้งนี้ไม่ทราบแฝงประกายโลหิตไว้เท่าใด เมื่อเกี่ยวข้องกับการคลังของประเทศตลอดจนขุนนางซังซู หมิงหลันสือไม่กล้าสนทนาถึงหัวข้อนี้อีกต่อไป เปลี่ยนเป็นรายงานว่า ตามธรรมเนียมที่ผ่านมาร้านค้าเงินสันติสุขจัดเตรียมไว้แล้ว ท่านพ่อยังกำชับย้ำเตือน ดังนั้นจัดเตรียมเงินเพิ่มอีก3ส่วน มิให้พอถึงเวลาเปิดประมูลจะรับมือไม่ทัน การประมูลของท้องพระคลังทำการประมูลอย่างเปิดเผย อย่าเพิ่งเอ่ยถึงว่าหลังจากประมูลได้ต้องวางเงินมัดจำ4ส่วน ผู้ที่เข้าประมูลต้องจัดเตรียมเงินวางล่วงหน้า หากเป็นอาจเป็นเงินขาวๆหรือทองคำแท้ หรือว่าตั๋วเงินของร้านค้าเงินที่ราชสำนักยอมรับ เมื่อถึงวันประมูลต้องนำส่งมายังสถานที่ที่เปิดประมูล นี่เป็นเงินจำนวนอันมหาศาล แม้แต่ตระกูลหมิงซึ่งเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งแห่งแดนเจียงหนันก็ไม่มีเงินสดมากมายถึงเพียงนี้ ทั้งไม่สามารถขายที่ดินบ้านช่องออกไป มิหนำซ้ำหลังการประมูลจะได้เงินที่ค้ำประกันไว้กลับมา6ส่วน ดังนั้นพ่อค้าที่ติดต่อกับค้าขายกับท้องพระคลังไม่คิดแตะต้องเงินเดินสะพัด หากหยิบยืมจากข้างบ้านยกตัวอย่างตระกูลใหญ่เช่นตระกูลชุยกับตระกูลหมิง แต่ละปีต้องการเงินเป็นจำนวนมากล้วนหยิบยืมจากร้านค้าเงินสันติสุข โดยจำนองสินค้าเอาไว้จนกลายเป็นประเพณีปฏิบัติไป ปีนี้ตระกูลหมิงคาดว่าการเปิดประมูลของท้องพระคลังมีปัญหา ฟ่านเสียนต้องหาทางรีดทรัพย์จากตระกูลหมิง จึงขอให้ร้านค้าเงินสันติสุขจัดเตรียมเงินเพิ่มอีก2ส่วน อย่าได้ดูแคลนว่าเพียงเป็น2ส่วน นี่เป็นจำนวนที่มหาศาล ตระกูลหมิงต้องจำนองสิ่งของเพิ่มขึ้นไม่น้อยหมิงชิงตากล่าวว่าร้านค้าเงินสันติสุขกับพวกเรามีความสัมพันธ์เก่าแก่ ทั้งยังเป็นกิจการของนครตงอี ชาวอีเหล่านั้นต้องพึ่งพาพวกเราจัดส่งสินค้าให้หมิงหลันสือรัดคำกล่าวว่า ตอนนี้ในแดนเจียงหนันมีคนเนรคุณบางคนคิดหัวเราะเยาะตระกูลหมิงเรา หากว่าครั้งนี้ประมูลได้เท่ากับตบหน้าพวกมันฉาดหนึ่ง พร้อมกับบอก ต่อใต้เท้าผู้แทนพระองค์ว่าตระกูลที่สามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าให้กับท้องพระคลัง มีแต่ตระกูลหมิงเราหมิงชิงตากวาดมองมันเป็นเชิงชมเชยแวบหนึ่งกล่าวว่าเป็นความหมายเช่นนี้เอง ดังนั้นพวกเราต้องประมูลให้จงได้ ระบบของราชสำนักต้องการกักเงินก้อนโตอยู่ที่กิจการขนถ่าย ความจริงคิดตัดพ่อค้าที่กำลังไม่เพียงพอทิ้งไป ขณะเดียวกันก็ช่วยลดคู่แข่งให้กับตระกูลหมิงเรา ในโลกนี้ผู้ที่สามารถระดมเงินมากมายถึงเพียงนี้ ล้มไปตระกูลหนึ่งแล้ว ยังมีผู้ใดอีกนอกจากใต้เท้าผู้แทนพระองค์ต้องการเห็นไม่มีคนส่งสินค้าของท้องพระคลัง ไม่เช่นนั้นได้แต่ให้กับเรา ที่พวกเราต้องรักษาไว้คือ 1 คือเรื่องราคาอย่าให้สูงเกินเหตุไป 2 คือ ผูกมัดปัญหาเอาไว้ทางมหานครจะเพิ่มแรงกดดัน ให้กิจการขนถ่ายทำตามกฎที่วางไว้ สินค้า 16 รายการแบ่งเป็น 4 ชุด พวกเราเพียงต้องการ 8 รายการ นี่เท่ากับเป็นจำนวนครึ่งหนึ่งประมุขตระกูลหมิงบอกว่าเพียงต้องการแสดงออกถึงความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมหมิงหลันสือยอมรับนับถือจนหมดใจสภาพการดูเหมือนตึงเครียดภายใต้การแยกแยะของบิดา ถึงไหนแล้วเนี่ย ลด รถหาเสียงสจ.ผ่านวิ่งผ่านหน้าบ้าน ถึงไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ผู้ที่คิดประมูลได้มีแต่ตระกูลหมิงของตนเองสุดท้ายหมิงชิงตากล่าวช้าๆว่าเรื่องบนท้องทะเลจัดการเรียบร้อยแล้วเจ้าบอกให้คนในบ้านหุบปากลงด้วยหมิงหลันซือพอฟังจิตใจก็ผ่อนคลายนั่นเป็นความผิดสำคัญของตระกูลหมิงเขาเพียงชำระล้างให้สะอาดหมดจดด้วยพฤติการที่มั่นคงบนเส้นทางเจียงหนันของตระกูลหมิงฟ่านเสียนสมควรหาเหตุผลจัดการกับตนเองไม่ได้แต่พอฟังถึงตอนท้ายหมิงเส้าแหยยังใจสั่นสะท้านขึ้นมา มันไม่ทราบว่าบิดาจัดการเรื่อง บนท้องทะเลอย่างไรจนสลัดที่ตั้งรกรากอยู่บนเกาะถูกฆ่าปิดปากอย่างไรแรงหนุนของตระกูลหมิงส่วนหนึ่งมาจากทางทหารแต่ว่าบิดาคิดปิดปากสนิทแม้แต่นายน้อยตระกูลหมิงเช่นมันยังไม่ทราบว่าทางมหานครใช้กองทหารฝ่ายใด เรื่องของบนท้องทะเลเป็นบิดาจัดการส่วนเรื่องทางบ้านต้องให้ตนเองจัดการ นึกถึงตอนนี้สีหน้าหมิงหลันสือทอแววดุร้ายวุบหนึ่ง วิการกราย ในบ้านทองคำ หมายถึงสถานที่ชุบเลี้ยงสาวงามนะครับบ้านทองคำในบ้านทองคำซึ่งอยู่ในพื้นที่เงียบสงบของเมืองซูโจวแห่งหนึ่งหมิงหลันสือนอนอยู่บนเตียงสองตามองดูเพดานห้องไม่ทราบครุ่นคิดอันใดในอ้อมอกมีสาวเปลือยนางหนึ่งฟุบร่างไว้ราวกับลูกแมวตัวหนึ่งใช้นิ้วมือที่เรียวงามขีดวาดวงกลมบนหน้าอกเปลือยเปล่าของมันสตรีนางนี้เป็นอนุภรรยาคนที่สามของหมิงหลันสือเนื่องจากมีศักดิ์ฐานะพิเศษจึงชุบเลี้ยงอยู่นอกสวนอุทยาน นางพวยพุ่งลมหายใจร้อนเผาออกมากล่าวว่าหลันสือข้าพเจ้ายังต้องการ หลังจากที่บุรุษประกอบกิจแล้วเสร็จชิงชังคำพูดนี้ที่สุดหมิงหลันสือพลันเค้นร่อกล่าวว่ายังต้องการอะไรยังไม่รู้จักพอหรือ อนุภรรยานั้นหน้าแปรเปลี่ยนไปกัดฟันกล่าวว่าท่านหมายความว่าอย่างไร เพราะว่าใต้เท้าผู้แทนพระองค์ตรวจค้นอย่างเข้มงวดไม่กล้านำเรือออกทะเลดังนั้นเห็นว่าเราสองทรงเม่ยหมายถึงพี่ชายกับน้องสาวไม่มีประโยชน์แล้วหรือหมิงหลันสือหมุนตัวมายิ้มพลางกล่าวว่าเสี่ยวไกลไกลหลายปีนี้ท่านทำเงินให้กับตระกูลหมิงเรามากมายไหนเลยไม่มีประโยชน์ เสี่ยวไกลนี่เป็นคำเรียก อีกฝ่ายด้วยความรักเอ็นดูนะครับเขาแปลมาอย่างนี้ กล่าวจบตบฝ่ามือลงบนตะโพกขาวผ่องของอนุภรรยาฉาดใหญ่จนหนั่นเนื้อสั่นกระเพื่อมบังเกิดเสียงร้องโอยดังขึ้นอนุภรรยานั้นตาหลีปรือเฝ้ารอคอยความรักจากอีกฝ่ายใบหน้าหมิงหลันซือประดับด้วยรอยยิ้มฟันมือใส่ก้านคอของนางจนอนุภรรยานั้นสิ้นสติไปจากนั้นมันใช้สองมือที่มั่นคงบีบเค้นลำคอขาวผ่องที่ตนเองเคยจูบซอกซอน นับครั้งไม่ถ้วนข้างนั้นจบตอนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ